และขณะนี้วันเดียวกันนี้นะครับทางด้านของพลเอกอุกฤษบุญตานนท์นะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็อยู่ในงานนี้ด้วยเหมือนกันผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามแหละนะครับว่า4 ข้อตกลงหนึ่งในนั้นมีเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตอนนี้แผนก็คือทั้งสองฝ่ายร่วมมือกันในการไปสำรวจโดยมี AOT ร่วมด้วยสำหรับการไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่เมื่อฉีกสัญญานะ ตกลงกันแบบนี้แล้วการเก็บกู้ทุ่นระเบิดจะเป็นอย่างไรลองฟังท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดย้ำเรื่องนี้ต่อนะฮะ
หรือว่าตอนนี้ 13แล้ว
ห้าพื้นที่ห้าพื้นที่ก่อนห้าพื้นที่
แต่
แล้วแต่เราจะเดินต่อเนื่องไปในห้าพื้นที่คือจริงๆเราทำมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะเราก็เดินถ้าเขาไม่มาทำอะไรกับเราเราก็ลุยเต็มที่
ท่าน สังเกตแต่เห็นเหมือนกับว่าเมื่อวานเห็นท่านรัฐมนตรีบอกว่าเขายังไม่โอเคอีกหนึ่งพื้นที่ใช่ไหมคะใน5พื้นที่นะ
เรื่องของเขาดิ
อ๋อแต่เราก็ยังทำของ
ที่ของเราเราก็ทำของเรา
แล้ว
สนใจอะไรเขา
เสร็จจาก5พื้นที่นี่แหละแล้วค่อยไปพื้นที่อื่นถูกไหมคะใน13 พื้นที่ที่อยู่ในเขตอธิปไตยของเราถูกไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง ก็เราจะทำอ่ะ เราจะทำอ่ะ
เพราะเป็นเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเรื่องการรักษาความปลอดภัย
เราจะทำที่ของเราอ่ะ ถูกต้อง ทำเพื่อพี่น้องประชาชนทหารน้องทหารของเราในแนวหน้าให้ปลอดภัยทำไมเราจะทำไม่ได้เราจะทำ
ขอบคุณครับ
เราจะทำจะขวางจะอะไรต่างๆเราไม่สนใจมันอยู่ในผืนแผ่นดินไทยอธิปไตยของไทยเราไม่สนเราจะทำ
ค่ะ
5จุดตรงนี้ไหมเราจะทำลองไปดูในจุดที่มีการเสนอไปก่อนหน้านี้ไม่ใช่5นะฮะ
ค่ะ
เราเสนอไป13แต่เขาต่อรองเหลือ5นะครับพื้นที่13จุดนี้ก็ประกอบไปด้วยพื้นที่กองกำลังบูรพาจำนวน3พื้นที่ก็คือบ้านหนองจานหนองย่าแก้วเนินสมบูรณ์หนองจานหนองย่าแก้วมันยังมีปัญหาเพราะขยับเข้าไปไอ้ฝั่งนู้นก็ยกระดับขึ้นมาปลุกเร้ามวลชนเอาเด็กเอาผู้หญิงเอาสตรีเอาพระสงฆ์มากดดันวันนี้เราจะเดินหน้าต่อนะทั้งบ้านหนองจานหนองย่าแก้วและก็เนินสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วนะครับส่วนที่2ก็คือพื้นที่กองทัพภาคที่2กองกำลังสุรนารีอันนี้มี6จุดนะครับช่องบกช่องอานม้าอุบลช่องกลางจังหวัดสุรินทร์ช่องเหวนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ปราสาทตาควายที่สุรินทร์แล้วก็บ้านสายโท10ใต้ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันนี้ในพื้นที่กองทัพภาคที่2ขณะเดียวกันอีก4จุดพื้นที่จันทบุรีตราดนะครับกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดของกองกำลังนาวิกโยธินนะก็จะมีบ้านตะกางอำเภอเมืองตราดบ้านคลองม่วงที่เมืองตราดบ้านชำรากนะครับที่เมืองตราดแล้วก็บ้านโขดทรายที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับ
อืม อา
แล้วก็ทั้ง13จุดนี้กัมพูชาไม่ตอบรับฝ่ายไทยนะฮะก็ตอนนั้นเนี่ยเอา13ไม่เอาเหลือ5ก็แล้วกันนะครับเหลือ5ตอนนี้จะกลับมาพิจารณาลุยเก็บหมดดาหน้าเก็บอย่างเดียวในพื้นที่ของเราเราไม่สนใจนะฮะ
อืม
วันนี้หลายคนก็ติดตามจับตามองโดยเฉพาะถ้อยแถลงนะคำให้สัมภาษณ์ที่นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ที่ ภูมะเขือนะครับไปฐานปฏิบัติการอินทุมานได้ใจมากนะท่านผู้ชมครับเมื่อวานจากกรุงเทพนะบินไปลงที่ศรีสะเกษไปศรีสะเกษแล้วเข้าไปที่ฐานนี่เลยอินทุมานที่ภูมะเขือกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับไปตรวจเยี่ยมไปตรวจดูแล้วก็ไปจุดที่ธงชาติไทยนะฮะที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยและร่วมกันร้องเพลงชาติไทย
อืม
ไปฟังเสียงเพลงชาติไทยที่ร่วมร้องกับทหารหารในการปกป้องอธิปไตยของไทยนะฮะและก็ร่วมกับทางด้านของผู้พันกฤษนะครับพันโทหัวหน้าชุดนะชุดปฏิบัติการพิเศษที่บุกฝ่านะลุยกับทหารเขมรไปยึดนะไปผลักดันทหารเขมรลงออกจากภูมะเขือได้และก็ไทยก็นะยึดพื้นที่นี้เป็นของไทย
ค่ะ
นะครับอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ย วันที่ภารกิจอะไรยังไงเกิดขึ้นนะฮะเล่าให้ฟังเป็นฉากๆลองฟังท่อนนี้นิดหนึ่งทีมงานไม่เป็นไรดันเสียงขึ้นเลยฮะอาจจะไม่ครบถ้วนไม่เป็นไร
ที่ของเขาหรือว่าช่องตะมันห้วยจะมาถึง วันนี้เราจะจุดที่เรา เมื่อวานที่เราก็จะอยู่ด้านในอยู่ในร่อง ช่องขานไม้ที่ท่านเห็นเป็นปูน
ครับหลังจากที่ฟังนะฮะเล่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นอย่างไรขึ้นมาอย่างไรปฏิบัติการเป็นอย่างไรแล้วก็ทั้งหมดก็ได้ร่วมกันร้องเพลงชาติในเวลา 18 นาฬิกาตรงไปฟังเสียงเพลงชาตินี้ที่มันก้องกังวานอยู่ในหัวจิตหัวใจคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ด้วย ล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยรักสงบ แต่ที่ลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ ทะเลประเทศไทยเราเป็นชัยชโย
นี่นะครับเสียงเพลงชาติที่ดังกึกก้องนะบนภูมะเขือ
อืม
โอ้ได้หัวจิตหัวใจมากนะครับ ข้างๆกันนี่ก็คือพันโทกฤษใช่ไหมฮะ
พันโทจักริด
อ๋อ
หุริรังค่ะ
ผู้พันกฤษนะครับ
ใช่ค่ะหรือว่าผู้พันแจ็คนี่เรียกผู้พันแจ็ค
ผู้พันแจ็คนะฮะวันนั้นในห้วงนั้นวันที่28นะ28กับปฏิบัติการนะที่ทวงคืนภูมะเขือ
อืม ค่ะ
บุกฝ่าแนวนำกำลังขึ้นมาบุกยึดเข้าจนได้แล้วก็ร่วมนะในการปักธงชาติที่เป็นเสาไม้นะตอนนั้น
อืม
นะธงชาติไทยบนภูมะเขือ นี่นะครับพันโทจักริดนะฮะท่านผู้ชมครับและหลังจากนั้นนายกก็ได้ย้ำนะครับว่าวันนี้ชัดเจนแล้วแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของไทยเรามายืนอยู่ในผืนแผ่นดินไทยส่วนพูดถึงเรื่องของสันติภาพอะไรต่างๆนานาเนี่ยอันนี้ชัดเจนว่าสันติภาพนี่มันจบลงแล้วมันจบลงแล้วสำหรับสันติภาพที่มาทวงถามที่อะไรกันต่างๆนะมันไม่มีแล้วเดี๋ยวลองไปฟังเสียงนายกนะฮะเชิญครับ
ประเทศไทยเป็นของเราครับนะครับ แล้วที่ที่เรายืนอยู่นี้ก็คือประเทศไทย นะครับ ใครจะมาแอบอ้างอธิปไตยเหนือดินแดนของไทยไม่ได้ แต่ว่า วันนี้ป่วยการที่จะพูดเรื่องพวกนี้ วันนี้เราถือว่า สิ่งที่เราได้ มีข้อตกลงกันไว้ เพื่อจะ เดินไปสู่ การมีสันติภาพ มัน จบลงแล้ว นะครับ จากนี้ไป รัฐบาลไทย ก็จะ ดำเนินการ ในสิ่งที่ เราเห็นว่าเป็นประโยชน์ สำหรับประเทศไทย เป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะทำ โดยที่ไม่ต้องไป หารือหรือว่าปรึกษา หรือขออนุญาตใคร
สันติภาพที่เราต้องการที่จะเดินหน้าต่อเมื่อคุณไม่ยอมรับเมื่อคุณไม่ปฏิบัติตาม วันนี้เราถือว่าการเดินไปสู่การมีสันติภาพมันจบลงแล้ว รัฐบาลไทยจะทำต่อในสิ่งที่เห็นว่าเป็นประโยชน์สำหรับประเทศโดยไม่จำเป็นต้องไปหารือใครไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครไม่จำเป็นต้องไปขออนุญาตใคร นะครับนอกจากนั้นยังพูดย้ำอีกทีหนึ่งว่ามันไม่มีอะไรจะชัดยิ่งกว่านี้อีกแล้ววันนี้ได้มาเห็นกับตาทุ่นระเบิดที่ถูกวางใหม่ในพื้นที่ของเราคุณตัดรั้วเข้าไปวางใหม่วาง4ทุ่นน้องทหารเราเหยียบไป1เหลืออีก3เราเก็บกู้มาได้ นะ แล้วใครจะไปลงนามแล้วใครจะไปยอมรับกระบวนการนี้มันชัดยิ่งกว่าชัด มันชัดยิ่งกว่าชัด ส่วนใครจะต้องมารายงานบอกเราต้องไป report ไปรายงานไม่มีความจำเป็นจะต้องไปรายงานใครที่นี่อธิปไตยของไทยนะที่นี่อธิปไตยของไทย
อืมค่ะ
หลังจากนายกลงจากภูมะเขือก็เดินทางต่อไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ไปเยี่ยมทหารที่ เหยียบกับระเบิดจนขาขาดนะครับ บางช่วง บางโอกาสนายกนะครับ คือดวงตานี่คือคลอไปด้วย น้ำตา ถึงต้องยกมือในการปาดน้ำตา
อืม
นะครับมันสุดๆของหัวใจดูบรรยากาศช่วงนี้นะ
แพทย์ หมอ ใช้ทุกอย่างครับ สองข้าง
ยังไงก็เดี๋ยวก็สัญญาแล้วเราได้ ครับเป็น
มันที่สุดของ หัวใจ นะ ลูกผู้ชายนะครับผู้นำประเทศ ซึ่งวันนี้ได้มาเห็น ทหารเรานะครับเหยียบกับระเบิดซึ่งมันอยู่ในพื้นที่ลาดตระเวนปกติ มันอยู่ในแผ่นดินที่เราลาดตระเวนเราดำเนินการอยู่ตลอด แต่เขมรมันลักลอบเข้ามา คือไม่ได้คำนึงถึงจะสันติภาพนายกจะไปลงนามอะไรต่างทหารเขมรไม่สนใจแล้วฮะ หมาลอบกัดแบบนี้ นี่คือน้ำตาลูกผู้ชายที่เห็นแล้วเป็นใครก็นะครับยิ่งได้ฟัง น้องๆเขาเล่านะครับทำอะไรเป็นอย่างไรภารกิจอย่างไร นะครับ สุดจริงๆนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็ดูว่าจะยกระดับอย่างไรต่อนะครับ การลาดตระเวนก็ยังลาดตระเวนต่อ ทีแม็ก ทหารช่างที่ต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้จุดที่ทหารเราต้องปลอดภัยกับการปฏิบัติภารกิจในการลาดตระเวนต่างๆ
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02-481-5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ